โอ้โหทำไมมีแต่ก้อนหินเยอะมาก กูทันมาไหน เฮ้ยมาโอ้โหมากูสูงได้ด้วย
ชันไหม
ชันนิดๆครับรองเท้าก็ไม่เหมาะเลยรอด้วยครับลูกไปไปโอ้ยหอบแล้ว เออไปลูกไปไปไป
ไป
เอา
ไป
เอา
เอาแม่น้อยเอาปล่อยมือหมามะ เออ โอ้ย หมาก็หอบแล้ว สงสารหมา
โอ้โห
ไม่เป็นไรลูก ไปลูกไปเออเขารักเขารักลูกเขามาป้องกันเรา
ไปค่อยๆเดิน
โอ้โห
เยอะจริง
สวัสดีค่ะพบกับช่างเที่ยวอีกแล้ววันหยุด ช่วงนี้ก็คลายล็อกดาวน์บ้างแล้วเนาะวันนี้ก็วันอาทิตย์ฝนตกตลอดเลยไม่รู้จะพาไปไหนแล้วเราก็ได้ที่ บ้านรักหินตรงนี้ อยู่แถวโค้งดารา บ้านไร่รักหินเนินยายเนียรนะเขาเขียนไว้ตามนี้เลยมันก็จะ
นี่ครับขอคลิป
ขึ้นมาอยู่บนเขา
มีอ่ะมี
อย่าเพิ่งไปตกนะเดี๋ยวรถจะตก
มีวิวสวยๆ เฮ้ยขึ้นมาเหนื่อยเหมือนกันนะ
ไปน้อยๆเราลงไปก่อน
ไป
มี
นั้นนั้นพวกเราไปเที่ยวเที่ยว
ต้นไม้ มีต้นกาแฟมีผลไม้หลากหลายเลยคือตอนแรกตรงเนี้ยเขาเปิด ถ้าเกิดช่วงไม่ใช่ที่โควิดอ่ะเขาก็เปิดให้กางเต็นท์ให้ชมวิวให้ขึ้นมาชมวิวได้อยู่นะทุกคน แล้วข้างล่างก็จะมีลำธารด้วยเดี๋ยวเราจะพาไปชม แต่ตอนเนี้ยถ้าใครมาช่วงนี้หน้าฝน ยุงเยอะและแมลงเยอะให้ทาพกยากันยุงมาด้วยนะคะทุกคน วิวสวยมากเลย ข้างล่างก็จะเป็นเขามองเห็นเขาเห็นอะไรหมดเลยค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปชมโอ้ยลมเย็นมาก
เออแกทำสวยเนาะ ทำสวยนะ แล้วลำธารอยู่ตรงไหนคะ
ต้องดูก่อนค่ะยังไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ตรงไหน
ทางนี้
ลุงที่บอกอยู่ข้างล่าง
จะตามก้อนหิน
แต่ได้ยินเสียงน้ำลำธารอยู่ไหนลูกถามหมาดิ
โอ๊ย มัน
เย็นดีมาก
มีวาง มันไม่เขา
นี่บนยอดเขาเลย
โอ้โหยอดเขาโอ้โหสูงมากสูงที่หลังเคยอ่ะ
ไป
โอ้โหสวยมากไม่เคยเลยจะจานเปล่า ก็ไม่รู้
นู่นไง หมานำไปนู่น
เออมันพาไปจริงด้วย
เออ
โอ้โหสวยมาก
ตอนนี้เรามี
บ้านขอคลิป นี่ขอคลิป
อ่ะหนูไปให้ไป
ตอนนี้เรามีหมานำนะคะ
อ่ะอ่ะ หนูถ่ายดิถ่ายดีๆ
เอา จะเปิดอะไรอ่ะ
มันเปิดอยู่ลูก
ผู้ชม
เดี๋ยวล้มมาป้าถ่ายให้มา ไปเดินไป
โอ้มันมีก้อนหิน โอ้ ทางนี้สุดยอด
อืมมันชัน
เออดีๆทำดีๆทำดีๆไม่เอาไม่เล่น
กบ
ค่อยๆเดิน
รอด
ไม่รู้ใช่หรือเปล่า
ใช่ได้ยินเสียงน้ำ
คนเท่านี้
เออ
แล้วค่ะ ตอนนี้เราจะไปดูลำธารกัน
มีไกด์
อังคารได้
ว่างอ่ะ แบบว่าว่างฝนหยุดแล้วว่างมาปีนเขาเล่น ไม่ได้เตรียมความพร้อมเลยรองเท้าเตรียมยาก
มา ขออนุญาต ขออนุญาตลุงเจ้าของที่ครับ
ใช่
ตรงนี้ไม่ได้แหล่งท่องเที่ยวนะครับ
คือ คือช่วงเป็นที่ส่วนบุคคลเนาะ
ที่ส่วนบุคคลเนาะ
ไม่ระวัง
แต่ตอนแรกแกก็เปิดให้คนเข้ามามาเที่ยวมาอะไรได้ก่อนช่วงโควิด แต่ช่วงเนี้ยก็ปิดก็มีแต่คนกันเองที่เขาเขามามาเดินเล่นกัน
ใช่แม่นะ
ดู
เราก็มาสมัครเป็นลูกหลานแก
ใช่
มาแล้วจ้ะ
ไปเรามีไกด์ครับ
นี่เห็นนะน่ารักมากอ่ะ
เออมีไกด์
น่ารัก
เขารอเรานะ
เออ
เราเดินช้าเขาก็รอเรา
โอ้โห
นี่ไงทานเจอแล้ว ไป
นี้
นี่
เดินลงไป
ได้ยินเสียงน้ำแล้วไม่ได้ใส่รองเท้าผ้าใบมาไปอันนี้ก็ทุลักทุเลกันนิดนึงนะ แต่ก็ความสดชื่นและไม่รู้จะไปไหน เข้าป่า
เฮ้ยไม่เสียน้ำตกนะ
นู่นได้ยินเสียงน้ำแล้วไหนนะได้ยินเสียงยัง
เนี่ย ได้เสียงไหม
ค่อยๆครับค่อยๆ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
หนูไปไหน
ทางนี้ลูก
นี่ป่ะค่อยๆเดิน หมาไปผิดทางเลยนะระวังลื่นนะอึ๊บอึ๊บ
ระวังลื่นนะครับ
อึ๊บอย่าก้าวอย่าก้าวยาวค่อยๆค่อยๆมันชันนิดนึงลืม
โอ๊ย
เราลืมอันนี้นะ ลืมเอายากันยุงมาด้วย
แล้วจะหาแล้วจะ
กันยาก
ถึงแล้ว
ถึงแล้วโอ้โหนี่ไง
นี่มีน้ำตก
นี่ไง
นี่ไงเลขสีป่ะ
ครับ
มันไม่ได้ใหญ่มากอ่ะ มันเป็น
เออ
อุ้ยดู
นู่นไกด์เราไปถึงนู่นแล้ว
ขึ้นไปถึงนู่นแล้ว
อยู่แค่นี้ลูกไม่ขึ้นไปหรอก
โอ้โห โอ้เร็วมากเลยมดไปลูกมดไปเดินข้ามน้ำไปลูกเดินข้ามน้ำไป น้ำเย็นเจี๊ยบเลย
โอ้ยเนี่ยแช่น้ำด้วยผมแช่น้ำด้วย
ถอดรองเท้าเลยหนูรองเท้าเปียกหนูก็เดินลื่นอีกโอ้บัวยาวเลย
โอ้โห น้ำเย็นจริง
โอ้ตรงนี้มันเป็นทางช่องรถเข้ามาได้เลยนะ
เออ
แสดงว่าต้องมีทางเข้าจากหลังสวนจากหลังสวนยาย
ใช่อุ้ย
อืม
นะ
เอาแล้วน้องหมาหายไปไหนอะ
น้องหมาไปแล้วไปเที่ยวไหนแล้วเฮ้ยมีผลไม้เนาะมีมีมีทุกอย่างเลยผลไม้
สงสัยว่ามันจะกินเนื้อแกะมั้งจะกินเนื้อแกะ
ผลไม้เยอะเลยค่ะ เนี่ยต้นละมุดนายน้อยรู้จักละมุดไหมครับ
มาจาก
รู้จักเหรอ
เสียงอะไรดุ้งๆอ่ะ
โอ้ ใช่ขนุน
ถนน
อันนี้ต้นขนุน
อ๋อ
โอ้ลมลื่น เย็นนะ แต่ก็เดินลำบากนิดนึง
ก็เจอนะ
ทางค่อนข้างชัน นี่น้ำอยู่ตรงนี้ นู่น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 มีทางไปอีก
บ้ารีบมาแล้ว
อ่ะ เออ เดี๋ยวป๊าก็มานะนะเดินไป ค่อยๆเดินไปครับลูก นี่ตรงนี้ก็เดินเลาะริมทาง
โอ้ถึงน้ำข้างบนเลย ที่เราอยากเล่นอ่ะ
เป็นลำธารเล็กๆ เป็นร่องน้ำเล็กๆ มาจากตรงนู้น
แล้วทำไมไม่มีห้องพักด้วยอ่ะ
ครับลูก
ห้องพัก
ห้ามพัก
ใช่ห้องพัก
ห้ามพัก
เอาป้าหาย
ป้าหายป้าอยู่ตรงนู้น อุ้ยหน่อไม้เพียบเลย
ป้าเรียกมาเร็ว อ้อฝั่งนี้ไหม อ้อไหม
อืม เป็นริมธารเล็กๆ น้ำไหลลงมาเรื่อยๆ ข้างบนส่วนใหญ่ก็จะเป็นกล้วย
ป้า ป้าครับ
ต้นกล้วยเยอะมากเลยค่ะ
ป้ามาเร็ว
ไป ขึ้นต่อไม่ไหวแล้วนะทุกคน <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวลงไปข้างล่างกัน
เหมือนกัน
ประมาณนี้
ผมก็เลิก ผมไปลาพักก่อนบ๊ายบายเลยจากตรงนี้
มันอยู่บนภูเขาเลย โห มะละกอลูกเบ้อเร่อเลย มะละกอลูกใหญ่มาก
ฟ้า
นี่ค่ะ
ไว้ก่อนนี้ เอาทุกคนดู ก็คือ ชูคีแบร์
สวัสดีครับช่างเที่ยวยัง
สวัสดีเพื่อน
สวัสดีครับ ช่างเที่ยวก่อน เร็วหนึ่งสองสาม
สวัสดี สวัสดีช่างเที่ยววันนี้พวกเราอยู่ที่ภูเขา
ภูเขามีน้ำตกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วก็มีเอ่อ
ผลไม้
ห้องพัก
มีห้องพักด้วยเหรอ
แล้วก็มีผีเสื้อ
โอ้ มีผีเสื้อด้วย ผีเสื้อเต็มเลย
ตอนนี้ผมกำลังยืนโอ้โหโคตรดู
โอ้
แล้วก็มีป้าเรามาหาป้ากันไหมเพราะว่ามีคนมาก็คือผู้คิปเปอร์
โอ้ อะไร ตัวอะไร
ชูคิปเปอร์เดี๋ยวเดี๋ยว
มาค่อยๆลง ค่อยๆลง ค่อยๆเดินดีๆ อ่ะอ่ะอ่ะ อ้วน
เฮ้ยเรารู้สึกว่า
นี่น้อย นี่น้อยรู้
เฮ้ย
ดูรองเท้าไม่ได้เตรียมเลยมากันเลย
โอ้ย
ก็ผจญภัยอย่างหนึ่งค่ะ แต่คือมา มาเย็นๆมากก็ไม่ดี เพราะว่ายุงจะเยอะเนาะ
ใช่
อืม มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
เอ้า
ผู้นำ เนี่ยเขานำทางเรามาถูก อ่ะ อย่าไปกัดกันลูก อย่าไปกัดกัน
อ๋อพอทะเลาะกัน
อืม ดูละมุด ละมุดออกลูกเต็มเลย
ป้า ป้าครับ
ลูกละมุด
ครับ
นี่ก็ผลไม้หมดเลย
โว้ยมีมาเล่นน้ำกัน
ผลไม้เยอะมากเลย ไปหนูไปเดินตรงนู้นลูกไป
เราไปเล่นน้ำ
ยุงเริ่มมาแล้วครับ แมลงค่อนข้างจะเยอะหน่อยเนาะ ใครมาก็เตรียมยากันยุง เตรียมอะไรมาด้วย มด กับยุงเยอะ
ป้าครับป้าครับขอเล่นน้ำหน่อยได้ไหม นะคะขอเล่นน้ำหน่อยได้ไหม
นี่มานั่งเล่นตรงนี้ มานั่งเล่นตรงนี้ได้ลูก มานั่งเล่นตรงนี้ นี่ลุงเขาทำ
นี่คนนี้ก็อ้อนได้
ศาลา
นี่ครับขอคลิปมันด้วย
ศาลาเล็กๆนี่
นี่ ครับขอคลิป อ่ะ
ไม่เอาครับ เดี๋ยวตกน้ำครับลูก
โอเคขอเอาเฮ้ยเฮ้ย
แล้วมีรองเท้าขาดเลยนะ
อะไรลูก
มันมีแรงอยู่
มีแมลง เขาทำแบบเหมือนชะลอน้ำไว้นะน้ำเย็น
ยุง
ยุงน้ำเหรอ
ยุงเยอะแล้วค่ะลูก ยุงเยอะ แมลงมันเยอะ ฝนมันตกไป
ขอเล่นเล่นเล่นตรงนี้เลย
โอ้ย มันด่าง มันสำปะหลังด่าง <laughs>
เย็นดิ
มันก็เลาะลงไปในสวนเรื่อยๆ
เอาละก่อน เซ็ตเซ็ตเซ็ตอ่า จะได้มาความสะอาด
ธรรมชาติ
ไรจะเป็นอันสุดท้ายก็คือบ่อน้ำ
พืชผักผลไม้เต็มเลย
โอ้เจ๋งว่าโคตรเจ๋ว ป้าเร็วมาเร็ว
มะเขือ มะเขือ
เฮ้ย ทำไมทางออกเปล่า ใช่จริงด้วย
นี่นะคะคือ มะเขือด่าง เอาไหม
ก็ได้
มะเขือด่าง
นี่ครับ
เนี่ย สีทองเลยนะ
โอ้ยมีหนูเจอสีใหม่ด้วย
เจออะไรลูก
เจอสีใหม่
หมา
หมาสีดำกับสีขาว
หมาตัวใหม่
ใช่
อืม
เห็น แต่ว่ามันจะมีอะไรเข้าเขารู้สึกนี่
ไป เดินกลับไปหาป๊าป๊ากันครับ
รู้สึกว่ามีอะไรเข้า
เข้ารองเท้าเหรอ เดี๋ยวไปล้างตรงน้ำลูก
อ๋อเมื่อกี้เราล้างอยู่ว่ามีอะไรติด
อืม
เดี๋ยวเราไปดูที่รถกัน
อืม
เราจะกลับไม่ใช่ไปถึงไปเที่ยวอีกครั้ง ก็คือบ่อน้ำพ่มพาที่หนวดนอน ตาใครล่ะ ตาใครล่ะไปที่บ่อน้ำมาก
บ่อน้ำไหนลูก
บ่อน้ำที่ไม่มีสไลเดอร์คือภาพภาพบ่อน้ำไปก็ได้
ส่วนนี้ก็คือมันด่าง
ป้าคนนี้อะไร
มันด่าง
เฮ้ยนี่ แล้วก็แม่มันเป็นได้แน่เลยอะครับ เดี๋ยวเพื่อนจะได้เยอะ นะครับช่วยหาอะไร อ๋อนั่นได้ป่ะ
เห็นนะยืนตรงนี้หนู ได้เดี๋ยวรองเท้าตกนะครับ
นี่ครับ ช่วยหานั่นเนี่ยอะไรอยู่ข้างในอ่ะแต่รู้ว่าจะเป็นห้องข้างว่าห้องน้ำแน่ ไปดูกัน เราเก็บแค่คลิปอันเดียวว่าเราไปสำรวจห้องนี้กันว่ารู้ว่าเป็นห้องนอนห้องน้ำ ไปดูกัน ป้า โอ้ได้เสียง มาเราทำใจ ได้เสียงแล้ว
ขึ้นได้ไหม นี่มาม่าจับมานี่เร็วมาเร็ว มาละ ผู้นำ ไม่น้อยกิน
โอ้ยแมว ขอสำรวจสิ่งนี้กันว่าจะเป็นยังไง เข้าชม แล้วแล้วพวกเราจะลา สิ่งนี้กันแค่เดียวและมาสำรวจกัน เป็นสองอย่าง ตอนนี้ป้าต้องเดินโอ้โหเดินมาทางไกลมาก
โอ้ย แม่น้อยดูดิสวยไหม
สวย
แม่น้อยเดี๋ยวลื่นตกลูกมาทางนี้ครับแม่น้อยขึ้นมานี่แล้วขึ้นมาหาหมามี่แล้ว
ไม่ได้เลยต้นจำเลย
โอ้ยกาแฟ ดกเลย
หนูได้ไหมคะมันก็ไม่ได้มันมี
มามาเดี๋ยวป้าจุง มาเดิน
ไปดู
เดิน
แต่ดูต้นกาแฟเม็ดเต็มเลย
โอ้นั่นแหละ
โอ๊ย โอ๊ยมันไม่กัดลูกมันกัดพ่อ
นี่ไงเจอแล้ว
ปานี่กาแฟ
ไปสำรวจในนี้กัน
อืม
นายน้อยนี่มาขึ้นชิงช้ากันดีกว่า
เสียงอะไร
หมา
เฮ้ยนี่มีชิงช้าด้วย
ครับ มาขึ้นไปข้างบนทางนี้ลูกมาทางนี้
บ้านหนูเพิ่งเล่นชิงช้าเพื่อขอสำรวจในบ้านก่อน
นี่นี่มานั่ง
อ้าวสำรวจในนี้ ขอสำรวจในนี้ก่อน แล้วก็ในนี้
<laughs> ขาขึ้นนะ
ขอเล่นด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับพี่นั่งกับหนูหน่อยได้ไหม เพราะว่า
เกาะเชือกไว้นะเกาะเชือกไว้เกาะเชือกให้แน่นๆอืมแล้วยาหนึ่ง เกาะเกาะเอวมานี้เกาะเอวมานี้ โอเคเอาขาขึ้นนะ ไหนนะดูหนึ่งสองสาม ขาขึ้นอยู่
โอ้ โอ้
มันเอียง
เย้
พอแล้วยุงเยอะไป
โอ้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 
นะนั่งอันนี้ดิ นั่งเฉยๆไม่ต้องแกว่งเดี๋ยวจะถ่ายรูป
ไหนไหนไหนมานั่งเฉยๆก่อนเนาะ เป็นไงคะไปดูน้ำตกมาเรียบร้อยละ
บ้านด้วย
เดี๋ยววันนี้เราจะได้ กลับละเพราะว่ามันอยู่นานไม่ได้นะทุกคนยุงเยอะมากอันตรายแล้วเอานายน้อยมาด้วย นี่ ลานวิวปิ้งย่างกลางเต็นท์ถ้าใครจะมาก็ ลองสอบถามเจ้าของพี่เขาดูได้นะคะตรงที่ร้านค้าข้างล่างเลย เนาะนี่นะทางก็จะชันนิดๆแต่ไม่ได้ชันมากค่ะ ไปวันนี้เดี๋ยวขอตัวกลับก่อน เดินกลับแล้วค่ะ มะเขือเพียบเลยผลไม้ สำหรับวันนี้ก็ขอปิดลงแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เป็นไงคะสำหรับคลิปท่องป่า หนีแทบไม่ทันยุงเยอะมาก คือมันเป็นหน้าฝนแล้วก็คือมันเป็นสวนผลไม้เนาะมันก็ คือมันมีป่าไผ่มีอะไรเงี้ยค่ะ ยุงเลยเยอะมากเลยแล้วก็เราใส่ขาสั้นมายากันยุงก็ไม่ได้พกมาก็เลยรีบเดินให้พาชมต้นไม้พาชมน้ำตกได้นิดนึงเนาะยุงกัดใช่ไหมครับ
Subscribe แล้วก็
ยุงเยอะมาก
กดแชร์
นี่ติดมาในรถเลย
กดไลค์กดแชร์
ก็แชร์ก็ ใคร
สับตะไคร้
สวัสดีครับ
ติดตามเลยติดตามนายน้อยด้วยนะคะ
แล้วคลิปใหม่ ติดตามในน้อยด้วยครับแล้วก็ดูทุกดึง พวกคนรู้จักกิตนใหม่ครับ
โอ้
คือดู
ติดการ์ตูนอะ ไปค่ะ บ๊ายบาย